แอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE สวัสดีครับผม โอ้โห เสียงแบบนี้นะครับ มัน โอ้โห เรียกว่า เรียกได้ว่าคือต้องคนที่ set up เป็นจริงๆนะครับ ผมบอกได้เลยว่าใครที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ JUMBOH GUITAR FIRE อยู่นะครับ จงเข้าไปเลยครับ เข้าคอร์สครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณจะมีอะไรที่มันคือมันมากกว่าที่คุณคิดอ่ะ คุณคิดไปแค่นี้ว่า เอ้ย ก็เป็นคอร์สสอนอะไรปกติ มันไม่ใช่ครับ คือมันเอาประสบการณ์ทั้งชีวิตมารวบรวม คุณคิดไปแค่นี้ แต่ผมบอกได้เลยว่าในคอร์สมีนี่ ติดเพดานเลยเพดานอีกเนี่ย ความรู้นะครับ หมายถึงว่าคุณคาดหวังไว้แค่นี้ แต่ในคอร์สมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิด ผมบอกได้เลยว่า ถ้าเสียงแบบนี้ ถ้ามันธรรมดาผมไม่เสียตังค์ยิง ad หรอกครับผม อ่ะผมบอกได้เลยครับนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหูเข้าไปเถอะนะฮะ คอร์สเนี่ยดีมากๆนะครับ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ เป็นเสียงอะไรเอ่ย นะเป็นเสียงเอาแนวคันๆ เห็นไหมครับ มันจะออกแบบว่าแนวคันๆ เห็นไหมครับ คือออกชัดเจนทุกเสียงทุกโน้ต นะครับ เสียงแตกก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหม ใส่พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวก vibrato พวกเอ่อ tremolo อะไรพวกนี้ด้วยนะครับนะ เราจะไม่ใส่ก็ได้ คือกด Control ออกเลย นะครับ อันนี้เป็นเสียง rhythm นะ ไม่ใช่เสียงโซโล่นะครับ อ่ะ เสียงโซโล่อยู่นี่ โอ้โหเสียงโซโล่ก็จะนวลๆเนียนๆนานๆบีดีเลมันๆ เห็นไหม เห็นไหมครับ ให้มันให้อารมณ์ให้ feeling เนี่ยคุณจะเล่นดนตรีทั้งทีนะครับ sound มันต้องได้ด้วยนะครับ เห็นไหมพอ sound มันได้ปุ๊บอารมณ์มันอยากฝึกอยากจะเล่นอยากจะมีผลงานนี่แหละเป็นเหตุผลว่าทำไมอ๋อ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับจึงครองใจของใครหลายๆคนแล้วก็หลายๆคนเนี่ยสั่งซื้อเอฟเฟกต์กับผมเพราะว่าอะไรเนี่ยผมตั้งเสียงให้ด้วยมีรีวิวชัดเจน ใช้งานได้ทุกปุ่มนะครับถ้าเกิดมัน hang มันพังมันอะไรอ่ะเกิดอุบัติเหตุนะครับมันต้องเกิดก่อน ตรงนี้แล้วถูกไหมอ่าเพราะนั้นเนี่ยนะครับนะก็อย่างที่บอกไปคือชัดเจนสุดๆร้านนี้นะครับแล้วก็รับผิดชอบด้วยถ้าเกิดส่งไปแล้วมันพังหรือว่ามีการสูญเสียไปอะไรเนี่ยเราก็รับผิดชอบให้นะครับในกรณีที่มันแบบว่าเออทางขนส่งแล้วจะคุยให้อะไรอย่างนี้เนาะเออผมเป็นคนแบบคุยง่ายๆอยู่แล้วแล้วก็ไม่ชอบมีปัญหาใครอยู่แล้วเราต้องแบบว่าทะเลาะกันก่อนเลยนะครับทะเลาะกันก่อนคือพูดตรงๆกันก่อนเลยว่าเอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้เนาะอ่าหรือไม่ก็เราอาจจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้อะไรอย่างนี้เนาะเออเพราะว่าบางทีอ่ะมันอาจจะเกิดในกรณีของการขนส่งอะไรอย่างนี้อันนี้พูดเผื่อไว้เฉยนะครับอ่ะโอเคแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีนะครับอ่ะนี่ครับก็คือ BOSS ME แปดสิบ นะครับใครที่จะหา เอฟเฟกต์นะครับในราคาเรียกว่ากลางๆนะครับระดับหลัก เจ็ดแปดพัน นะฮะหก เจ็ด แปดพัน อะไรประมาณนี้นะครับแล้วแต่สภาพเพราะว่าผมมีหลายตัวผมก็จะ set up ให้แบบนี้เลยนะครับคือเอาไปถึงเนี่ยคุณเสียบปลั๊กเสียบแจ็คเสร็จปุ๊บเนี่ยใส่กีตาร์แล้วเล่นได้เลยปรับหน้าตู้หน่อยนะโทรมาก็ได้ call มาก็ได้นะครับว่า เออพี่โบปรับยังไงครับอะไรยังไงเนาะเออสามารถจะสอบถามไปได้นี่แม้มีลูกคงลูกค้าเนี่ย จัดกันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าอะไรนะเนี่ยมัดจงมัดจำกันมานะครับนะ สามสิบห้าร้อยโอเค จัดไปครับปิดเลยครับ อ่าเห็นไหม แม่เนี่ยนะ อ่าให้ดูเลยนะครับเนี่ยครับสดๆนะครับของเรานี่ไม่มีเฟกแน่นอนนะเวลาเราถ่ายคลิปถ่ายอะไรกันแบบสดๆเรียวๆกันเลยนะถ่ายกันร้านเจอมุกเจอไฟ นะครับนี่เลยครับนี่คือของจริงนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับอ่านี่เห็นไหมครับ อ่ะเราโชว์ให้ดูเห็นเห็นกันเลยนะว่า ของเรา ของจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะโอเคนะครับเราก็จะตั้งเสียงให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครอยากได้เสียงอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอ้ชอบเสียง clean มากเลยชอบมากใครอยากได้อะไรเสียงอะไรเพิ่มเติมก็สามารถจะเอาคลิปใน YouTube อะที่คุณดูหรือว่าคลิปเสียงอะไรต่างๆที่คุณดูช่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับศิลปินคนไหนก็แล้วแต่นะครับก็ส่งมาได้นะครับเราก็จะทำเรียกว่าตั้งเสียงให้นะครับนี่นะครับเนี่ยมันมี บอกได้เลยว่าน่าจะเป็นเจ้าเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะที่แบบว่าต้องตั้งเสียงให้ด้วยแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยในตลาดหรือในกลุ่มมันคุ้มนะครับคุณไปซื้อที่อื่นไม่มีการตั้งเสียงให้หรอกนะครับผมบอกได้เลยน้อยมากน้อยคนที่จะตั้งเสียงให้นะครับแล้วอย่างผมเนี่ยตั้งเสียงให้แล้วเห็นของชัดเจนเห็นรีวิวชัดเจนแบบเนี้ยนะคุณก็สบายใจคนซื้อสบายใจคนขายก็สบายใจเฮ้ยเราตั้งเสียงให้แล้วเราอะไรให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออนะครับ นะ นะ มันเห็นไหมมันชัดเจนนะมันชัดเจนแน่นอนนะครับนะอ่ะโอเคนะครับผมจัดไปนะครับใครอยากได้เอฟเฟกต์อยากได้อะไรก็แล้วแต่นะครับทักมาหาผมได้เลยนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปขายจริงส่งจริงชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์กับแอดมิน JUMBOH GUITAR FIRE จัดไปครับ